สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับผมแซม 2.0 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไกลกันนิดนึงนะครับ ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปสถานที่แห่งหนึ่งครับ ที่นั่นก็คือ North Park ก็อยู่ตรงถนนวิภาวดีรังสิตนี่เองนะครับ เลยมอเกษตรไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีอุโมงค์ลอดเข้ามา ต้นไม้ร่มรื่นเลยนะครับ มากมายเลยนะครับ เพราะเป็นแหล่งที่ตั้งของสนามกอล์ฟของสโมสรราชพฤกษ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปที่สโมสรราชพฤกษ์แล้ว เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรซ่อนอยู่ที่สโมสรราชพฤกษ์แห่งนี้นะครับ ไปเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมาถึงที่สโมสรราชพฤกษ์แห่งนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งนะครับร้านอาหารจีนชื่อดังนะครับจากโรงแรม Continental Singapore นะครับซึ่งเป็นสาขาแรกและซ่อนตัวอยู่ในสโมสรราชพฤกษ์แห่งนี้เองครับ เราตามไปดูกันเลยครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือสถานที่ตั้งของร้านอาหารหม่านฟู่หยวนนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในสถานที่สโมสรราชพฤกษ์แห่งนี้ครับ เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูข้างในเลยครับ ครับและนี่คือบรรยากาศนะครับของร้านอาหารหม่านฟู่หยวนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูห้อง VIP ของเราว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ ตามไปเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับบุคคลที่อยู่เบื้องหลังนะครับของธุรกิจร้านอาหารหม่านฟู่หยวนนะครับสวัสดีครับคุณแพทริกครับ
สวัสดีครับพี่แซมครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราลองไปถามกันนะครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยของแบรนด์หม่านฟู่หยวนนี้เป็นอย่างไรนะครับ How does MAN FU YUAN in Singapore started?
It was actually my honor to look after Man Fu Yuan in Singapore Intercontinental 10, 18 years ago. I was helping Our current owner, to look after it. And it was by chance that he gave me the opportunity to set up another Man Fu Yuan, first one in Thailand. Subsequently, we started off with other locations, such as EmQuartier and Samyang.
คุณแพทริกเนี่ยครับก็เป็นผู้บุกเบิกนะครับกับตั้งแต่ผู้ก่อตั้งเลยนะครับที่โรงแรม Continental ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับก็อยู่กับหม่านฟู่หยวนเนี่ยมา 18 ปีแล้วนะครับที่เป็นสาขาแรกนะครับในประเทศไทยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีแตกลายออกไปเป็นหม่านฟู่หยวน Kitchen ที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ที่เอ็มควอเทียด้วย So what is so special about หม่านฟู่หยวน
The direction given is to serve Cantonese food
Okay.
and not Cantonese food. We try to be as authentic as possible.
Original โอเค
Yeah, yes.
ก็คุณแพทริกบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยของธุรกิจอาหารหม่านฟู่หยวนเนี่ยเป็นสไตล์ Cantonese ที่เป็น original นะครับเขาเรียกว่า Cantonese จริงๆ Is anything you want to add up for the หม่านฟู่หยวน And it's so special if everyone's coming in to try it like
Okay, there is definitely, I mean, a lot of people hear about Man Fu Yuan, they will, oh, ราคาแพง. Don't worry, okay? Come over, have a feel of what we serve you. What I can say is actually value for money. If you have the chance, please come in, have a try. If you have any queries, please look for us. We will be able to help you.
ร้านอาหารหม่านฟู่หยวนนะครับไม่ได้แพงอย่างที่คิดเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะลองอาหารจีนกวางตุ้งนะครับอย่างรสดั้งเดิมเนี่ยแวะมาที่หม่านฟู่หยวนที่ราชพฤกษ์ได้เลย รับรองว่าทุกคนจะได้รับประทานอาหารที่คุ้มค่าเงินที่ท่านจ่ายอย่างแน่นอน เพราะเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี และก็การปรุงวัตถุดิบทุกอย่างตามขั้นตอนแบบ Cantonese ก็คือว่ากวางตุ้งเอง เดี๋ยวเราไปพบกับเชฟให้เราเล่าให้พวกเราฟังว่าอาหารที่นี่มีอะไรเด็ดบ้างนะครับ ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเชฟอดีตนะครับ ซึ่งเป็นเชฟที่รังสรรค์อาหารอยู่ที่หม่านฟูหยวนแห่งนี้นะครับ ต้องเรียกว่าเชฟอดีตเนี่ยเคยไปแข่งเชฟกระทะเหล็กมาแล้วนะครับ ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ สวัสดีครับเชฟสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้ามาที่หม่านฟูหยวนเนี่ยอาหารอะไรที่เรียกว่าพลาดไม่ได้เลย
เป่าฮื้อ
ครับ
มีทางถังเช่านะครับมีซุปไก่ดำเราทำ
ครับ อย่างตัวนี้คือ
ขนมจีบเป่าฮื้อครับเป็นเป่าฮื้อตัวเล็กที่นำเข้าจากออสเตรเลียครับเป่าฮื้อครับผมกระเพาะปลาครับ
ครับ อันนี้คืออะไรฮะ คือมันใหญ่มากเลยนะฮะ หอยเป๋าฮื้อที่หาได้ยากมากนะครับ เป็ดอบใบชาเขาบอกว่าขึ้นชื่อมากที่นี่ฮะ เป็ดอบใบชานี่เป็นยังไงบ้างครับ
มาต้องสั่งครับผม เป็ดอบใบชานี่เราจะไป smoke กับใบชาก่อนครับเพื่อสร้างความกลิ่นหอม
ครับ
แล้วก็ทำใหม่แทบจะทุกวันครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีอาหารอีกมากมายเลยนะครับ แม้กระทั่งบอกว่าชาที่นี่ก็เสิร์ฟกันเรียกว่า Five Element นะครับ ผสมผสานกันอยู่ในชาอันนี้นะครับ ซึ่งชาอันนี้นะครับจะมีกลิ่นหอมพิเศษนะครับ ปรุงพิเศษสำหรับร้านอาหารหม่านฟู่หยวนโดยเฉพาะนะครับ มีสีสันที่สวยงาม สีเหมือนอัมพันธ์เลยนะครับ ต้องบอกว่าผู้ที่ชื่นชอบดื่มชา พลาดไม่ได้เลยครับ ต้องมาลองให้ได้นะครับ และในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ครับ ทางหม่านฟู่หยวนนะครับได้จัดชุดซาแซง ซึ่งประกอบไปด้วยเป็ดอบแต้จิ๋วไก่กรอบสไตล์ฮ่องกงและหมูกรอบใช้เป็นของไหว้นะครับ หรือจะนำไปให้กับญาติผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ สามารถสั่งจองได้แล้วนะครับ ที่ร้านอาหารหม่านฟู่หยวนแห่งนี้นะครับ กรุณาสั่งล่วงหน้า 2 วันนะครับ ในราคา 1,399 บาท ค่าจัดส่งคิดตามราคาระยะทางที่แท้จริงนะครับ และวันนี้ครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ส่วนครั้งหน้านั้นแซม 2.0 จะพาท่านไปพบกับอะไรนั้น โปรดติดตามต่อไปครับ สวัสดีครับ